จิมมี่เก็บมาลูกเดี๋ยวนี้นะได้ครับแม่ กูบอกให้เก็บไม่ใช่ให้ฆ่า asdf movie ตอนที่เก้า วันนี้เป็นวันที่ดีเพราะฉะนั้นฉันจะไปกินเหนียวไก่เออไปตบเด็กเตะหมาท้าผู้หญิงต่อยว่าไงอีเพนนั่นไม่ชื่อแม่กู โอ้เธอชื่ออะไรสวัสดีฉันเดวิด
เอาแล้วมึงอะ
โอ้กูก็เดวิด ผมว่าน้องเขาต้องการที่จะเล่นนะงั้นเหรออู้หูไปตีหลีกัน พ่อหนูหิวอ่ะไม่พ่อไม่ได้หิวแต่ลูกหิวต่างหากแล้วนี่พ่อจะตั้งใจกวนตีนหนูใช่ไหม นายจะต้องตายเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา นนั่นสินะ ไม่ โอ้ผีเสื้อน่ารักจังเลยไม่ที่รักไม่ เธอเป็นของฉันแล้วจอนนั่นชื่อพ่อกูนายหิวใช่ไหมไม่ใช่ว่าฉันบ้านะ โอ้ ขอถามหน่อยฉันเป็นพ่อของเขาได้ไหมอ่ะ ไม่ไม่ ไม่ปฏิเสธขอบใจ
ใครโทรมา
ครูชอบรถไฟ เขากำลังจะไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยที่รักฉันมีของมาฝากอ่ะ ฉันมีแค่เพื่อนนี่นะ เดี๋ยวแม่ไปคุยธุระกับเพื่อนก่อนนะ แม่ครับ โอ้ปุ่มกดแล้วเป็นเกย์นี่นะ เอาฉันเกย์แล้วเหรอเนี่ย เฮ้อ